โอเคพร้อมไหมคะ เนาะ อ่ะทั้งสองคนค่ะล่าสุดเนาะครบรอบ3 ปียังไงบ้าง
โอ้คำถามแรกเลย
คำถามแรกเลยเราไม่พูดความเพลง
ครบรอบ 3 ปีก็รู้สึก จะรู้จักกันไปเรื่อยๆ4 5 6 ปีเรื่อยๆครับผม
ความพิเศษของ
ก็เร็วเร็วมากเลยนะหนู
เร็วเร็วมากครับ
จริงๆอายุหนูเพิ่มรู้ตัวปะเนี่ยอายุหนูเพิ่มไป3 ปีแล้ว
<laughs> จริงตอนนั้น3 ปีที่แล้วหนูเพิ่ง19
เอา
19เอง
เอาแล้วตอนนี้ล่ะ
เออ
ตอนนี้ 22ครับ
คะ ตอนนี้22
นี่สองไม่ได้พูด <laughs> ยังไม่พูด
<laughs>
คิดไหมคะว่าแบบมันผ่านไปไวมาก
<laughs> ก็
อืมอืม
3
ไวไวมากครับผมรู้สึกแบบ เฮ้ยตอนครบรอบ3 ปีรู้สึกเฮ้ยไวเหมือนกันนะหนูแบบว่ารู้จักกันมาแบบเนิ่นนานมากครับผม
ใช่ครับเหมือนแบบนึกไปแล้วก็รู้สึกยังเพิ่งผ่านไปไม่นานเองครับแล้วยังจำวันแรกที่เจอกันได้อยู่เลยครับ
เขาเรียกนะ moment พิเศษมันก็เพิ่มขึ้นในทุกๆปีอย่างปีนี้เห็นว่ามีไปทำกิจกรรมขี่ม้าด้วย
อ๋อใช่ครับ
ใช่พาหนูไปขี่ม้าครับผมถือว่าแบบว่าลองฝึกกายภาพตัวเองก่อนเผื่อได้ใช้จริงในอนาคต กับข้ามฟ้าอะไร
จริงๆ ใช่ครับเพราะว่าในซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอมันมีต้องขี่ม้าด้วยครับแล้วตอนไปขี่จริงๆคิดว่าคงแบบขี่สบายๆชิลๆแต่จริงๆไม่เลยครับเหนื่อยขี่ม้าเหนื่อยเหมือนกันครับ
เออ เหนื่อย
กิจกรรมนี้ใครเป็นคนเลือก
ใช่
เนี่ยครับ
ตอบสนอง
ชอบ ขี่ม้าอยู่แล้วครับผม
เห็นแล้วมีเปย์น้องด้วย เขียนขี่ม้าออกเสื้อผ้าไงอุปกรณ์
เป อ๋อ
อ๋อ
ไง
จริงๆผมมีเสื้อผ้าของตัวเองอยู่แล้วครับผมแต่ก็ไม่ได้มีเยอะครับผมก็ให้หนูเลือกว่าจะใส่ของเฮียหรือว่าของทางร้าน ใช่ก็เลยหนูเลือกของเฮียก็เออใส่ให้มันดูดี
แต่ของเฮีย
ยากไหมคะยากไหมคะพอไปลองเล่นขี่ม้าแล้วเออน้องน้องเป็นไงดื้อไหม
จริงๆก็
ยาก
ถ้าตอนที่ม้าเดินอาจจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเริ่มวิ่งเร็วๆอันนั้นจะยากแล้วครับเพราะว่ามันต้องให้เหมือน
ใช่
balance กับจังหวะของม้าด้วยครับแล้วก็
ใน balance ยังไง
บุค มันก็จะแบบดึงดึง
เออ
สนุกไหมคะ
<laughs> สนุกดีครับ
จริงๆม้าแต่ละตัวนิสัยก็แตกต่างกันแล้วก็ความถนัดของขาของม้ามันก็แตกต่างกันก็ต้อง balance ใหม่อะไรครับผมอยู่ทุกอุปกรณ์เลยอานด้วยทุกอย่างเลยครับผม
แต่ผมชอบนะครับแบบตอนขี่มันต้องเหมือนเป็นการเสริมบุคลิกภาพตัวเองด้วยเพราะว่าหลังต้องตรงตลอดเวลาเลย
ใช่ใช่ใช่ ลงจากมาปุ๊บหลังนี่เลย
พอเมื่อย
เหนื่อย
ขอไปคำถามที่สองเลยเนาะแหวก
ครับ
เมื่อกี้ผมนั่งสั่งผมเพิ่งเห็นตอนที่ผมนั่งดูโชว์อยู่แล้วหนูว่าใส่มา
ไหนอ่ะ
เนี่ยใส่อันเดียว
เอา <laughs> ก็ใส่
แล้วขำมากวันนี้คือแบบว่าก่อนที่จะมางานมาแต่งไปแต่งหน้าใช่ไหมฮะ เสื้อยืดยังเหมือนกันเลยเสื้อดำครับผมตลกมากเลย แล้วแบบเป็นครั้งแรกที่แบบว่าใส่เสื้อผ้าแบบว่ามาแต่งหน้าเสื้อยืดเหมือนกันแล้วตลกดี
ไม่ได้นัดกันแล้วเหมือนกันเป๊ะเลย
ใช่ไม่ได้นัดกัน
ใจตรงกันเลยใช่ไหม เรียกว่า3 ปี
อันนี้วันนี้ก็ไม่ได้นัดกันฮะผมใส่
อันนี้ก็ไม่ได้นัดครับ
ผมทำมาเลยผมใส่มาก่อนผมใส่ตั้งแต่อยู่ในรถตู้
เพิ่งเห็นด้วย
เออแล้วผมก็เพิ่งเห็นตอนหนูใส่ตอนที่นั่งดูโชว์
<laughs> เพิ่งเห็นครับ
หรือเวลาออกงานคู่เราต้องแบบ
ใส่หรือเปล่าแบบเขาจะได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อันไม่ได้คิดไม่ได้คิดฮะไม่ได้คิดเลย
ก็คือใจตรงกันแหละวันนี้ใช่ไหม
ก็วันนี้ก็ดูตรงเยอะอยู่ฮะวันนี้ตรงเยอะอยู่
ก็ น่าจะตรงอยู่ครับ ตรงสองสามอย่างแล้วครับ
เออ
อะไรบ้าง
อะไรนะฮะ
อะไรบ้างอยากรู้ว่า
ตรงสองสามอย่างเสื้อแหวน
เอา ก็มีเสื้ อที่ใส่มาแบบเสื้อยืดใส่มาเหมือนกันตัวเดียวกันเป๊ะเลยครับแล้วก็แหวนอันนี้ไม่ได้นัดกันครับมีอย่างอื่นอีกไหมอ่ะ
ในโชว์หน่อยครับฝั่งนี้ไม่เห็น
เออขอโชว์ซิเออ
โอ้ยไม่
ไม่เยอะ
ของดีเขามีไว้เก็บ
เออ
ไม่ได้โชว์แต่เราใส่มาวันนี้ใส่มา
แล้วพอเห็นรู้ไหมว่าวันนี้ต้องมีคนแซวแน่ๆเลย พอพี่ซีเห็นก่อน
ใช่คิดในใจว่าต้องมีคนแซวแน่หนูใส่มานั่งดูอะ ใส่มาเหมือนกันแล้วมองเงี้ยไม่พูดแล้วแหละ
แล้วไม่พูดด้วยนะเฮียไม่ทักหนูด้วยนะ
ไม่พูดด้วย เออไม่ได้ทักไม่ได้ทัก
ไม่เตือนให้ตั้งตัวไว้ก่อนเหรอคะไม่เตือนน้อง
ก็เนี่ยฮะเป็นแนวธรรมชาติได้แหละฮะ
เห็นนอกจากขี่ม้าก็มีรับประทานดินเนอร์
สถานที่
ดินเนอร์
อ๋อ
เดียวกันครับสถานที่เดียวกัน
กลางวัน
ใช่ครับทานข้าวต่อครับอร่อยมากเลยครับ
สถานที่เดียวกัน
ปีนี้มีของขวัญให้กันบ้างไหมคะ
มี
ของหวาน
ของขวัญ ของขวัญ
ของขวัญ
ของขวัญ
ล่ะครับ อ๋อของขวัญ
ครบรอบ3 ปี
ของขวัญ3 ปีไม่มีครับ
ทักแล้วทวงเลยเดี๋ยวฮะ
อ๋อ
ขอตังค์หน่อย
ไม่มี <laughs> คุยกับเฮียนะครับว่าเราจะประหยัด
ใช่ครับก็ช่วงนี้ก็จะประหยัดแล้วครับผมเดี๋ยวให้หนูเก็บตังค์ซื้อบ้านเฮียก็จะเก็บตังค์ซื้อบ้านเหมือนกัน
<laughs> ประหยัดครับ
ห้ามใจได้เหรอคะเพราะว่านี่คือช่วงเทศกาลให้ของขวัญเลยนะเฮียห้ามใจได้เหรอ
เทศกาลให้ของขวัญ
เดี๋ยวก็ปีใหม่เดี๋ยวก็แบบคริสต์มาส
คริสต์มาส
ก็ดูตามอีเวนต์ดูกิจกรรมแล้วกัน
แต่นุนิวบอกว่าเฮียสายเปย์แบบอยากให้ลดลงหน่อย
ฮะ
แบบอยากให้ลดความเปย์ลงหน่อย
ลดเปลงหน่อยครับ
นับจากวินาทีนี้ เฮียจะงดเปย์หนูแล้ว
อุ้ย
จำแล้วนะ
เออ
จำเลยนะครับ
ไม่ถ้ามีโอกาสอะไรสำคัญก็อยากให้ครับผมอาจจะเป็นของที่อาจจะมี ไม่ใช่มูลค่าสูงเออก็แล้วแต่คุณค่าทางใจครับผม
อืม
แต่จะหยุดเปย์ได้หรอเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปต่างประเทศนี่นะ
ใช่เราต้องไปจัดกระเป๋า
<laughs> กลับมาจากกระเป๋า
พรุ่งนี้ไปไหนพรุ่งนี้ไปไหนไปแฟนมีตเนาะ พูดได้ลูกพรุ่ง
ไม่ไปไหน
อะไรนะครับ
นี้บินไปต่างประเทศ
<laughs> ใช่เนาะมีไปสองประเทศครับผม
อ๋อ ใช่ครับ
ไปงานอะไรยังไงคะลูก
ไปมีเป็นแฟนมีตครับแฟนมีตแล้วก็เป็นดูภาพยนตร์ดับแสงกับแฟนคลับแฟนๆครับดับแสงระวีครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอีก ยังบอกไม่ได้ว่ามีอะไรเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเดี๋ยวเรามีกิจกรรมอะไรอีก
ใช่ครับที่ต่างประเทศ
ฮะ
แสดงว่ามีเวลาช้อปปิ้งแหละ
ใช่
มีเวลาไหมล่ะ
ก็คุยกับหนูอยู่ว่า ครั้งนี้จะไม่ช็อปไม่ช็อป
คนรอดูภาพ
เฮียบอกว่าจะไม่ช็อปครับ
แต่ไม่ช็อป
เดี๋ยวหนูจะคอยดู
ไม่กินเยอะด้วยจะแบบคุมอาหาร
เดี๋ยวหนูจะคอยดู
ก็หนูว่าเฮียอ้วน
เดี๋ยวหนูจะคอยดู
ซื้อลู่วิ่งมาโดนว่าก็อ้วน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมา
ใครว่าหนูไม่ได้ว่าซะหน่อย
เอออ่ะสำหรับปีหน้าค่ะแผนมีอะไรบ้างที่แบบแฟนๆจะรอกันอย่างเพลงเองเพลงคู่จะมีให้แฟนได้ติดตามไหมลูก
อืมครับก็ถ้าในปีหน้าเนี่ยถ้าของผมครับก็จะมีเพลงมีซิงเกิลครับแล้วก็ซิงเกิลที่สองก็ใกล้แล้วครับใช่จริงๆเมื่อวันก่อนแอบ spoil แฟนๆไปนิดหน่อยครับ spoil ท่า
เออ
นี่นิดนึงครับเป็นเพลงที่ค่อนข้างมีจังหวะเลยครับแบบเป็นเพลงสนุกสนุก
อืม
อีกไม่นานก็จะปล่อยแล้วครับอยากให้ทุกคนรอฟังด้วยครับแล้วก็ในปีหน้าซีรีส์ผมกับเฮียก็จะมีซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอครับ
เออ spoil ไปแล้วหนึ่งท่า
เอ๊ะ
spoil อีกท่าได้ไหมวันนี้
อีกแล้วครับ
อีกแล้ว
ถ้าอะไรดีอ่ะ
น่าจะรักเหรอ
ถ้าเอา
กลัว spoil เลยอยู่เงียบ <laughs> เลยไม่พูดอะไร
เดี๋ยว spoil เยอะอะครับ
อยู่นิ่งอยู่ไหม
เพราะว่าเฮียหลุดตลอด
เออ
เอาแค่นี้ดีกว่าครับน่ารัก
อ่าเอาไม่เป็นไรอ่ะเพลงเฮียบ้างดีกว่าอ่ะเพลงเฮียบ้างปล่อยไปแล้วอืม
ฮะ เพลงเฮียก็ อ๋อหมายถึงคนนี้น่ารักจังใช่ไหมเพลงประกอบซีรีส์ครับผมก็ได้มีโอกาสลองแบบประกอบซีรีส์ที่เราเล่นก็รู้สึกอ๋อ feel มันดีนะเวลาแบบว่าเราดู ที่เราเล่นไปด้วยแล้วเสียงเราขึ้นมาแต่ก็จั๊กจี้นิดนึงว่าเราก็ไม่ชิน <laughs> แต่น่ารักดีครับผมก็ฝากด้วยฮะคนนี้น่ารักจัง
อย่างเฮียบอกว่าต้องฝึกร้องเพลงบ่อยนิวช่วยเฮียฝึกร้องด้วยเป็นครู
ครับ
เดี๋ยวเป็นครูมา
เป็นคุณครู
อุ้ย ไม่กล้าสอนไม่กล้าเป็นครูหรอกครับ
สอนนิดหน่อยครับไม่ได้มีเยอะ
นิดเดียวครับนิดเดียว
ครับผม มันอยู่ที่ใส่เลือดเนาะ
<laughs> อยู่ที่ใส่
เดี๋ยวหนูสอนเฮียแล้วหนูไม่ได้เกิดทำไงอะ
เออ
โอ
เออขิงแล้ว
้
ซึ่งวันนั้นไม่มีทางที่ผมจะร้องดีกับหนู
มีถ้าเฮียแบบ ร้องไปเรื่อยๆใช่แต่เฮียร้องเพราะอยู่แล้วครับผมชอบคนนี้น่ารักจังมาก
ลองไปเรื่อยๆต้องโฟกัสหน่อยต้องโฟกัส เออชมอยู่อยู่ดีมาชมว่าแบบเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าลองเพราะก็ดีใจดีใจ
เห็นนุนิวก็มีปล่อย cover เพลงภาษาต่างประเทศด้วย
อ๋อใช่ครับล่าสุดเพิ่งปล่อยเพลงพาโนไปครับเป็นเพลงภาษา ฟิลิปปินส์ครับ
อืม
ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าฟิลิปปินส์หรือตากาล็อกครับแต่น่าจะฟิลิปปินส์แหละครับ
เออหน้าตากันล็อก
ยากไหมคะเออเพราะว่าด้วยสำเนียงหรืออะไรต่างๆเนาะ
อ๋อ จริงๆเพลงนี้เคยร้องไปแล้วตอนที่จัด fan meeting ที่ฟิลิปปินส์ตอนนู้นครับใช่ถ้าเรื่องภาษาตอนที่ฝึกก็ยากนิดหน่อยยากพอสมควรครับจำเนื้อยากด้วยแต่ตอนนี้
จริง
จำได้แล้วครับ
ได้อ่านคอมเมนต์บ้างไหมคะว่าแฟนๆเข้าไปชมกันเยอะมากเลยว่า เราร้องเพลง
โหยหนู accent ดีอยู่แล้วฮะทุกภาษาจริง
อืม
เขาเป็นความแบบ เอาพูดแทนพูดทำไมเขาไม่ทำเฮียนะ ไม่จะบอกว่าเขาหนูอาจจะมีความสามารถแบบว่าจำภาษาหรือว่าเรียนรู้ภาษาหรืออะไรได้ไว
อืม
เพราะว่าโปรดิวเซอร์แต่ละคนแต่ละเพลงก็บอกว่าอย่าเอาไปเทียบเท่าหนูนิวเขามีความสามารถมีพรสวรรค์ด้านนี้จำเพลงภาษา accent
อืม
ดูภูมิใจนะคะ
โอ้ย
ฮะ
ดูยังภูมิใจเป็นพิเศษ
ดูเฮียภูมิใจแล้วค่ะ
ภูมิใจแล้วก็อยากได้ความสามารถนั้นมาแต่ก็ไม่มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียนรู้กันไป
หนูชอบภาษาไง
อ่ะสุดท้ายค่ะฝากหน่อยฝากผลงานที่
ครับ
อ่ะเดี๋ยว
เราจะได้
DMD Land
ใช่ครับผม
ประกาศไปแล้ว
ได้ครับ
เดี๋ยวในปีนี้ก็จะมี Zomvivor ครับผมก็มีหลายนักแสดงเลยครับซึ่งบอกเลยว่าทีมเบื้องหลังโปรดิวเซอร์หรือว่าผู้กำกับหรือว่าทีมเบื้องหลัง location ทุกอย่างลงทุนกว่าที่คุณคิดแน่นอนเพราะว่า บทบาทอะไรก็โห เราก็
อืม
read through กันมาเรื่อยๆแล้วก็เริ่มเวิร์กช็อปกันนะครับผมก็รับรองว่าตื่นเต้นแน่นอนครับผมแล้วก็มี
ใช่ครับแล้วก็
DMD Land
DMD Land ครับเป็นคอนเสิร์ตของค่ายดูมันดิของพวกเรานะครับก็จะมีแบบทั้ง
ครับผม ใช่
Gen 1 Gen 2 Gen 3 พี่ๆเพื่อนๆน้องๆในดูมันดิมาขึ้นคอนเสิร์ต DMD Land หมดเลยครับใช่ก็จะจัดวันที่ 13 มกราครับ
ใช่
ใช่ไหม
แล้วเราจะขายบัตรวันที่ 8นะครับผมธันวาคมนะครับผม
ใช่
Ticket นะครับก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะเพราะว่า
ครับ
production เราจัดเต็มอยู่แล้วนะหนูเนาะ
ครับ8หรือ9นะครับ
8หรือ9
ไม่แน่ใจครับ
ไม่เป็นไรทุกคนไปสามารถไปติดตามได้
8 หรือ9 นี่แหละฮะ
ประมาณนั้นครับ 9 9ครับ
9 8บวก1ครับ
9ธันวาครับ
9 ธันวาครับ
Survivor ด้วยนี่ใช่ไหมคะ
ฮะ
Survivor
Survivor ใช่เมื่อกี้ฝาก Survivor แล้วครับ